ปะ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 รา
การเดินทางมาที่ภัตตาคารเล่งหง คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นทางจากถนนสุขุมวิทเลี้ยวเข้าซอยสุขุมวิท หกสิบสอง
ต้มยำน้ำใส หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่
ตรงมาเรื่อยๆ จะเห็นร้านเล่งหง
เผาไก่ไข่ดาว
อยู่ประมาณกลางซอย ทางด้านขวามือครับ
อาหารคาวา หลายชาติมากมาย ถูกอกถูกใจ
ถึงแล้วล่ะครับ ภัตตาคารเล่งหง
ตามสไตล์ทุกคน
ตามเข้าไปพิสูจน์ความอร่อยกันข้างในได้เลย
อร่อยจริงอร่อยจัง
อร่อยจริงสปริงนิวส์วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาลิ้มรสความอร่อยของอาหารจีนกันที่ภัตตาคารเล่งหงครับ ร้านนี้จะอร่อยสมคำร่ำลือแค่ไหนเราไปพบกับเฮียซงเจ้าของร้านกันเลยล่ะครับ
ผมภัตตาคารเล่งหงนะครับเป็นภัตตาคารจีนซึ่งอยู่คู่กับประเทศไทยเนี่ยจวบจนทุกวันนี้เนี่ย เข้าสู่ปีที่ห้าสิบเอ็ดละ ภัตตาคารเล่งหงทุกวันนี้เนี่ยนะครับมีสองสาขานะครับในปัจจุบันนี้ก็คือสาขาที่ถนนพระรามสองแล้วก็สาขาที่เรานั่งพูดคุยกันอยู่เนี้ยคือสาขาสุขุมวิทหกสิบสอง แต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยภัตตาคารเล่งหงเนี่ยเปิดขึ้นที่ถนนสีลมเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เป็นภัตตาคารจีนแห่งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เป็น air condition เนี่ยทั้งอาคารนะ ถือว่าในยุคนั้นก็ทันสมัยแล้วก็เป็นภัตตาคารที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยภัตตาคารเล่งหงก็เป็นภัตตาคารซึ่งเอาความรู้ความสามารถเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณปู่นะ ที่เปิดร้านอาหารอยู่ที่นู่นแล้วก็มาเปิดที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้น เป็นภัตตาคารสไตล์อาหารแต้จิ๋วครับ
กว่า ห้าสิบ ปีที่ภัตตาคารแห่งนี้เสิร์ฟเมนูอาหารจีนแต้จิ๋วให้คนไทยได้ลิ้มรสแบบนี้ต้องให้เฮียซงเล่าตำนานความอร่อยของภัตตาคารเล่งหงให้ฟังแล้วแหละสิครับ
เมนูแรกที่ทำให้เล่งหงดังเลยนะก็คือไก่แช่เหล้า เนี่ยนะฮะเมนูนี้ ไก่แช่เหล้าของเล่งหงเนี่ย ห้าสิบปีที่แล้วไม่เหมือนใครยังไง วันนี้ก็ยังไม่เหมือนกับเขาอย่างนั้นบางคนบอกบอกว่าเอ๊ะมาทานไก่ร้านนี้ ทำไมมันต้องกลับมาทานอาหารแล้วก็เมนูนี้เป็นประจำเพราะว่าอะไรครับมันเป็นสูตรซึ่งตั้งแต่คุณพ่อผมเนี่ยเขาคิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบ การต้มไก่ แล้วก็การหมักไก่รวมไปถึงน้ำจิ้มไก่ มี character ของเขาเองแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจวบจนทุกวันนี้
สำหรับสามเมนูสุดยอดของภัตตาคารเล่งหงนั้นจะเป็นอะไรบ้างต้องให้เฮียซงเป็นคนแนะนำแล้วล่ะครับ
แน่นอนเมนูแรกถ้าหากว่าใครมาที่นี่นะครับอยากจะให้ลองสั่งเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านผมเลยนะทุกวันนี้ใครพูดถึงภัตตาคารเล่งหงโดยเฉพาะที่สุขุมวิทหกสิบสองนะครับเน้นที่นี่นะคือเมนูเป็ดปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งของเล่งหงเนี่ยขายมาห้าสิบปีละเป็นสไตล์เป็ดปักกิ่งซึ่งผสมระหว่างแต้จิ๋ว กับกวางตุ้ง นะครับจะแตกต่างนะบางท่านสงสัยเป็ดปักกิ่งทำไมไม่ใช่เป็นที่ปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งเนี่ยเขากินทั้งเนื้อทั้งหนังด้วยกัน ไม่มีการเอาเนื้อไปทำกับข้าวแต่สูตรแต้จิ๋วผสมกวางตุ้งเนี่ยก็คือทานเฉพาะหนังกับแผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็มีผักต่างๆกับพริกนี่คือสไตล์ซึ่งทางร้านเราขายอยู่เมนูนี้ขายดีมาก กุ้งทอดซอสวาซาบิ เมนูนี้เกิดขึ้นจากตัวผมเองเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยมีโอกาส เอ่อเป็นหนึ่งในสื่อสารมวลชนและมีโอกาสไปถ่ายทำรายการในต่างประเทศเรียกว่าเกือบทุกเดือน เมนูนี้ผมไปเจอที่ประเทศซึ่งผมเดินทางไปก็คือ ฮ่องกงบ่อยที่สุดเลยเขาฮ่องกงเนี่ยมันเป็นต้นตำรับของการ ผสมผสานอาหารนะฮะเมนูนี้เขาเอาเมนูของอาหารญี่ปุ่นมาผสมกับอาหารจีน ผสมผสานออกมาได้ดีมากผมกินครั้งแรกผมบอกเอาละไอเมนูเนี้ยมันต้องมาอยู่ในร้านเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสอง รสชาติของเมนูนี้เนี่ยเวลาคุณส่งส่งเข้าปากคุณเลยอะสิ่งแรกเลยที่คุณจะสัมผัสได้คือ มันจะมีเปลือกของตัวแป้งเนี่ยซึ่งเข้าไปชุบอยู่ในตัวกุ้งเนี่ยก่อนที่จะนำไปทอดเนี่ย มันมีความกรอบอยู่ในตัวของกุ้ง นะครับสิ่งที่สองเลยก็คือว่าไอตัวซอสซึ่งมีความเข้มข้นมาจากซอสซึ่งเราคิดขึ้นมาผสมกับความเผ็ดร้อนแล้วก็ซาบซ่าของมะไอตัว วาซาบิเนี่ยมันจะทำให้ กินเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกคนจะบอกว่าอือหือ ใช่อ่ะ มันใช่ รสชาติของเมนูนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟน อาหารแต้จิ๋วจะรู้อยู่แล้วว่า เผือกกวนเนี่ยเผือกกวนเนี่ยคนแต้จิ๋วทำเก่งที่สุดในโลก เพราะว่าอะไรครับเขาจะนำเอาเนื้อเผือกเนี่ย ดิบๆเนี่ยมากวนกวนจนมันเละนะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลกวนไปจนมันได้ที่ได้ความเหนียวได้สัดส่วนเขาเวลาคุณส่งเมนูนี้เข้าปากเนี่ยคุณจะได้ความนุ่ม ของอาหารเมนูของจานนี้คือ กัดเข้าไปจะเจอความนุ่มและหอมรสชาติมีกลิ่นของเผือกเนี่ยเตะเข้าไปอยู่ในปาก เตะจมูกคุณ เรียกว่ามันเข้าไปอบอวนอยู่ในทุกส่วนในในในปากของเราอะ แต่พอคนจีนเขาคิดเก่งมากกว่านั้นก็คือเขาเอาเม็ดกวยจีเนี่ย ก็คือเม็ดแตงโมเนี่ยแกะเปลือกแล้วก็นำมาคลุกนำไปทอดด้วยกันพอเราเคี้ยวเคี้ยวไอ้ตัวเผือกซึ่งมีความนุ่มกับความหอมมันมีความกรุบกรอบของเม็ดแตงโมเข้าไปด้วยโอ้โห ผมยังไม่เคยเห็นคนกินเมนูนี้แล้วบอกว่าไม่อร่อยเลย
ในช่วงหน้าเราจะไปฟังเหล่าบรรดาผู้ที่มาพิสูจน์ความอร่อยกันล่ะครับว่าเมนูในดวงใจมีอะไรกันบ้างและจะอร่อยจริงไหมช่วงหน้าพบกันครับ